สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้มารายงานผลบั้งไฟบ้านเหล่าน้อย วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับบางส่วนนะครับเพราะจุดบ่ทันได้แล้วครับบั้งที่ หนึ่ง กุ้งเจริญทรัพย์ สามร้อย คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ สองสีสุธรรมทั่ว สามร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนผ่านครับบั้งที่ สามสอสวรรค์สางเจ็ดสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ สี่ก้องฟ้า สี่ร้อยสิบ คะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้านครดงบังยุคใหม่หนึ่งร้อยเก้าสิบ คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ หกนาซาประเทศไทย สองร้อยสี่สิบ คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ เจ็ด ช้างเผือก สี่ร้อยสิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่ แปด ภูมินรินทร์สิงห์ฟังสาย สามสิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่เก้าสอราชวงศ์ครับ สามร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนผ่านครับบั้งที่ สิบน้องบูมบวกน้องอาเธอร์ สี่ร้อยยี่สิบ คะแนน สดใสมากๆครับบั้งที่ สิบเอ็ด เสียถาสังลุย สี่ร้อยสี่สิบหก คะแนนผ่านครับบั้งที่ สิบสอง นรสิงห์เทพ สี่ร้อยสามสิบห้า คะแนนผ่านทุกราคาครับ ส่วนธนพัฒน์การช่างกับตาพันเปอร์เซ็นต์บ่ยังจุดครับ กะล่อข้อมูลนะครับ หรืออาจจะจุดแล้วแต่ว่าท่านได้มีข้อมูลนะครับผมลุงหลอดหาข้อมูลมารายงาน ให้พี่น้องทราบบางส่วนก่อนหาก ข้อมูลได้ครบถ้วนสิมารายงานอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ